ต้นทุนมากิโลกรัมละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับขายปลาหมึกอาเจนหนึ่งกิโลถ้าผมขายไม้สามสิบบาทผมทำได้สิบแปดไม้ก็จะขายได้ประมาณห้าร้อยสี่สิบบาทนะกำไรก็ไปคิดกันเอาเองว่าได้กำไรเท่าไหร่นะครับถ้าผมขายไม้ยี่สิบบาทนะครับทุกคนฮะผมก็จะขายได้ประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะทุกคนนะกำไรครึ่งๆคือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมขายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยมีประโยชน์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มาทุกคนฮะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนท่านวิธีการทำไข่นะครับแบบอีกหนึ่งขั้นตอนนะทุกคนนะอีกหนึ่งวิธีนะครับวิธีการทำไข่อีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับโดยการต้มนะครั้งนี้ผมจะเอามาต้มน้ำร้อนแบบนี้นะครับทุกคนนะนะครับต้มเอามาต้มน้ำร้อนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าสูตรเนี้ยขั้นตอนเนี้ยมันทำยังไงนะครับทุกคนนะมาดูวิธีทุกคนนะนะครับ นะครับดูนะครับน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับทุกคนนะนะครับเหมือนเดิมนะทุกคนนะนะครับอัตราส่วนก็แล้วแต่เราเลยนะครับ สองสาม กิโลก็ได้แล้วแต่เราทุกคนนะครับใส่รสดีลงไปนะครับหนึ่งช้อนนะครับ ให้มันหอมนะทุกคนนะให้มันหอมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่ตรงนี้ไปต้มบนน้ำเดือดๆเนี่ยน็อกประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะทุกคนนะผงชูรสเข้าไปหนึ่งช้อนนะเพื่อให้มันมีกลิ่นนะรสดีมันจะหอมนะครับทุกคนนะนะครับรสดีมันจะหอมนะครับน้ำเดือดได้ที่แล้วทุกคนฮะน้ำเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับไข่ปลาหมึกอาเจนตรงนี้เทเข้าไปในน้ำนะทุกคนนะแล้วมาดูขั้นตอนถัดไปนะทุกคนนะเตรียมน้ำแข็ง น้ำเย็นนะครับทุกคนนะนะครับน้ำเย็นนะครับนี่เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปน็อกในน้ำเย็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับไข่ไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ปลาหมึกอาเจนตัวนี้มา ลงในน้ำร้อนทุกคนมาดูนะครับแล้วเราจะเอามาลงในน้ำเย็นอีกครั้งนะครับเพื่อน็อกให้มันอยู่ตัวแล้วทุกคนนะครับมาดูขั้นตอนกันวิธีการทำไข่นี้ง่ายมากทุกคนฮะนะครับทำไข่ปลาหมึกอาเจนแบบนี้ง่ายมากทุกคนฮะ ไม่มีอะไรมากทำความสะอาดปลาหมึกอาเจนเสร็จแล้วนะครับไข่ปลาหมึกอาเจนนะทุกคนนะหรือจะเป็นไข่ขาวชมพูก็ได้ทุกคนนะน้ำเดือดได้ที่เทลงไปฮะทุกคนนะนะครับนี่ห้าถึงสิบนาทีนะทุกคนนะนะครับนี่ครับ ห้าถึงสิบนาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนฮะนะครับไม่ต้องไปคนอะไรมันเยอะนะครับทุกคนนะไม่ต้องไปคนอะไรมันเยอะนะครับเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะครับ พยายามคนเบาๆหน่อยทุกคนนะเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนนะไอ้สูตรนี้ก็ขายง่ายมากนะทุกคนนะนะครับสูตรนี้ก็ขายง่ายมากนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือถ้าเราเอาไปยัดในตัวไข่เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้นะมันจะไม่เหนียวนะครับเพราะมันไม่ได้อัดบล็อกมันไม่ได้นึ่งมานะทุกคนเนาะแต่สูตรนี้ถ้าเราจะทำขายคือเราเอามาต้มนะครับห้าถึงสิบนาทีนี่แหละแล้วเอาไปเสียบไม้ขายเลยนะครับแล้วเอาไปย่างขายเลยนะครับทุกคนนะนะครับจะเป็นไข่ปลาหมึกอาเจนหรือไข่ขาวชมพูก็ได้นะทุกคนนะครับเอาไว้ในนี้ประมาณสักสิบนาทีนะทุกคนนะครับให้ไข่มันสุกนะครับนี่หนึ่งกิโลนะครับปลาหมึกอาเจนหนึ่งกิโลนะครับทุกคนนะปลาหมึกอาเจนหนึ่งกิโลนะครับทุกคนนะนะครับ นี่ต้มน้ำร้อนให้ได้ประมาณสิบนาทีนะครับทุกคนนะน้ำต้องร้อนก่อนค่อยเอาไข่ลงนะครับทุกคนนะน้ำต้องร้อนก่อนค่อยเอาไข่ลงนะครับสิบนาทีเรียบร้อยนะครับผมจะปิดไข่แล้วนะครับทุกคนนะครับผมจะปิดไข่ปุ๊บ ทุกคนเนาะเราจะเอาไข่ตรงนี้มาตรงนี้ก่อนทุกคนนะเอามาหยัดน้ำก่อนนะครับทุกคนมาดูนะครับ วางมือด้วยนะทุกคนนะน้ำร้อนนะครับ ปุ๊บ นี่ คุณนะ เราจะเอาไข่ตรงนี้มาน็อกเย็นแบบนี้นะครับน็อกในน้ำเย็นนะทุกคนนะน้ำเย็นที่เป็นน้ำแข็งครับเนี่ย นี่ นาทีสองนาทีก็ได้ทุกคนนะเนี่ยครับเริ่มเย็นแล้วทุกคนฮะนี่ นี่ครับน็อกในน้ำเย็นแล้วไข่มันจะอยู่ตัวนะครับทุกคนนะนี่ นี่ไข่มันจะอยู่ตัวสวยแบบนี้เลยทุกคนดู เนี่ยนี่ นี่ นี่เดี๋ยวเราจะไปหั่นเดี๋ยวเราจะไปเอามีดหั่นอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีเสียบนะทุกคนนะนี่เป็นไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับถ้าท่านไหนไม่มีเวลาทำนะทุกคนนะเนี่ยครับสวยมากทุกคนดูครับน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยนี่นะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการหั่นกันนะทุกคนเนาะนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหั่นกันไปแล้วหน้าตาไข่ที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะนะครับนี่เป็นไข่ปลาหมึกอาเจนนะครับไอสูตรนี้เราจะเอาไปต้มนะครับมันง่ายนะสำหรับคนไม่มีเวลานะครับทุกคนนะเรามาดูวิธีการเสียบวิธีการหั่นกันนะครับทุกคนนะว่าผมทำยังไงมาทุกคนฮะนะครับรูปร่างหน้าตามจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนฮะนี่มาดูใกล้ๆนะทุกคนฮะนี่ นะครับนี่สวยมากทุกคนฮะเนี่ยครับ นี่นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาไข่ของมันเนาะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทำกำไรกันนะครับไอตัวนี้หนึ่งกิโลนะครับทุกคนฮะหนึ่งกิโลนะครับต้นทุนอยู่ที่ประมาณโลร้อยแปดสิบบาทนะครับโลร้อยแปดสิบบาทโดยประมาณเนาะทุกคนเนาะโลร้อยแปดสิบบาทโดยประมาณนะครับนี่ไข่ปลาหมึกอาเจนทุกคนนะ ขั้นตอนแรกของผมคือผมจะเอามาชั่งเหมือนเดิมนะครับ ห้าสิบกรัมนะครับทุกคนนะลองดูนะครับนี่มา นี่อ่าไอตัวนี้ชั่งห้าสิบกรัมพอดีอ่าไอตัวนี้ผมจะขายยี่สิบบาทนะครับทุกคนนะ ผมก็จะเอามาหั่น นะครับทุกคนนะทุกท่านจะขายไม้ยี่สิบหรือไม้สี่สิบบาทแล้วแต่ทุกท่านไม้ห้าสิบได้หมดนะอยู่ที่วิธีการเสียบของเรานะทุกคนนะอยู่ที่วิธีการเสียบของเราอย่างนี้ผมจะมาสอนใส่วิธีการเสียบไข่ปลาหมึกอาเจนแบบต้มนะครับขายไม้ได้ยี่สิบบาทผมชั่งน้ำหนักเหมือนเดิมนะทุกคนนะ หั่นตัวนี้ออกนะทุกคนฮะนี่ นะครับ นี่ หั่นไปเลยนี่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะทุกคนฮะมันจะออกมาสองแฉกแบบนี้นี่นะมันได้สองแฉกแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเสียบทุกคนนะเราผ่าครึ่งมานะครับทุกคนนะเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีครึ่งหนึ่งเราผ่าเลยผ่าครึ่งหนึ่งเลยก็ได้ทุกคนเนาะเนี่ยครับมานี่ ก็วิธีการเสียบก็ง่ายๆนะทุกคนนะเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับเสียบเนี่ย เห็นไหมทุกคนนะนี่ นี่เห็นไหมฮะนี่ยี่สิบบาทเป็นไงน่าทานไหมทุกคนฮะดูครับโอ้โหแค่นี้ก็ได้แล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ทุกคนยี่สิบบาทฮะนี่สวยมากเนี่ยครับนี่ได้แล้วนะครับหนึ่งอันอ่าชั่งน้ำหนักอีกอ่า อันนี้หกสิบห้าเกินไป ก็ตัดออกได้ทุกคนนะถ้ามันเกินเราก็ตัดออก นะครับ เกินอ่าหกสิบห้าตัวนี้ตัดออกก่อนเวลาตัดออกทุกคนเนาะหกสิบห้าเกิน อ่าห้าสิบห้าห้าสิบเป๊ะนะครับทุกคนนะ หั่นครึ่งไปทุกคนนี่ นี่เดี๋ยวผมสอนวิธีการทำให้มันสวยๆทุกคนนะหั่นสามไปนี่ ขายไม้ยี่สิบบาทนะครับทุกคนฮะนะครับขายไม้ยี่สิบบาทนะ นี่ครับก็ง่ายๆแค่นี้ทุกคนฮะเนี่ยครับ เนี่ย นี่เหนียวมากนะครับทุกคนฮะมันน็อกน้ำเย็นนะครับนี่ นี่ นี่ครับทุกคนฮะเนี่ยครับเราก็เอานี่ โอ้โหทุกคนดู ยี่สิบบาทนี่คือโอ้โหไม้ใหญ่มากนะทุกคนฮะในย่างแป๊บเดียวนะครับนี่ ได้สองไม้นะทุกคนดู นี่สวยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับนี่นะครับน่าทานมากทุกคนนี่ครับสูตรแรกนะครับนี่ ทำขายง่ายมากทุกคนฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โลหนึ่งเนี่ยมันจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับทุกคนนะนะครับผมก็ใช้เหมือนเดิมครับเน้นการชั่งน้ำหนักเนาะทุกคนเนาะห้าสิบกรัมเหมือนเดิมอ่าได้มาแล้วก็ ทำการผ่าครึ่งครับทุกคนฮะนี่ผ่าครึ่งเสียบไม้ง่ายๆทุกคนเนาะนี่ เสียบขึ้นไปเนี่ยครับทุกคนฮะนี่ เสียบง่ายมากนะทุกท่านนะเนี่ยครับนี่ ไข่เหนียวๆแน่นๆเลยฮะทุกคนฮะนี่ ง่ายมากนะครับทุกคนฮะนี่จะขายไม้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแล้วแต่ท่านนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับนี่ เรียบร้อยทุกคนฮะนี่สามละ ชั่งหน่อย สี่สิบสอง เจ็ดสิบไม่ได้ ผมก็จะเน้นการชั่งน้ำหนัก อ่ะโอเคห้าสิบกว่าก็ได้ทุกคนเนาะ นี่ ง่ายมากทุกคนฮะเนี่ยวิธีการทำนะครับไข่ปลาหมึกนะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะนี่ อยู่ที่เราหมดนะครับเป็นคนกำหนดราคานะทุกคนนะเนี่ยครับ ได้ง่ายๆแบบนี้นะทุกท่านนะเนี่ยครับนี่ นี่ หรือว่าท่านจะใส่สองสองชิ้นแบบนี้ยี่สิบบาทก็ขายได้นะทุกคนนะเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยสองชิ้นแบบนี้ยี่สิบบาทคนก็ซื้อนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนนะนะครับยี่สิบบาทคนก็ซื้อนะเนี่ยนะ เอาเล็กนี้ใส่ นี่ นี่ทุกคนฮะเรียบร้อยครับทุกท่าน ดูสิครับไม้ยี่สิบบาทน่าทานมากทุกคนฮะนี่ถ้าใหญ่ไปเราก็ลดลงได้นะครับเนี่ยครับทำง่ายมากทุกท่านนะเนี่ยครับเวลาย่างก็ย่างแป๊บเดียวนะครับจะชุบน้ำหมักหรือไม่ชุบน้ำหมักก็ได้แต่ผมแนะนำไม่ต้องชุบน้ำหมักนะทุกคนนะนะครับแล้วเรามาดูกันขั้นตอนสุดท้ายว่ามันได้กี่ไม้ทุกคนนะสวยไหมครับเนี่ยมากนะครับทุกคนฮะนะครับต้นทุนมากิโลกรัมละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับขายปลาหมึกอาเจนหนึ่งกิโลถ้าผมขายไม้สามสิบบาทผมทำได้สิบแปดไม้ก็จะขายได้ประมาณห้าร้อยสี่สิบบาทนะกำไรก็ไปคิดกันเอาเองว่าได้กำไรเท่าไหร่นะครับถ้าผมขายไม้ยี่สิบบาทนะครับทุกคนฮะผมก็จะขายได้ประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะทุกคนนะกำไรครึ่งๆคือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะผมขายวันสี่โลก็ได้กำไรวันเท่าไหร่แล้วลองไปคิดดูกันเอาเองนะทุกคนนะครับลองเข้าไปศึกษาดูนะครับนะครับนี่ไข่นะครับสอนทำคลิปลงให้แล้วนะครับหวังว่าทุกท่านคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับทุกท่านพี่ๆน้องไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กันเนาะทุกคนเนาะทำกินง่ายทำขายรวยครับทุกคนฮะนี่ครับ นี่ทุกคนนะลองเอาไปศึกษาลองเอาไปทำกันดูนะทุกคนเนาะเพิ่มสินค้าให้ร้านเรานะครับเนี่ยครับผมก็จะเอาไปขายไม้สามสิบบาทนะครับทุกคนนะครับรวมค่าแก๊สรวมค่าต้มรวมค่าผงชูรสรสดีของผมนะทุกคนนะนะครับโดยรวมผมก็จะได้ประมาณ สิบแปดไม้นะครับทุกคนนะโอ้โหสวยมากทุกคนนะเด้งมากทุกคนดูครับอืมดูนี่น่าทานมากนะทุกคนนะเนี่ยครับนี่ โอเคนะครับทุกคนนะโดยรวมก็คลิปการทำไข่ปลาหมึกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นไข่ปลาหมึกเอาเอาเราเอามาต้มนะครับทุกคนนะนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยมีประโยชน์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับให้สำหรับคนที่เขาอยากมีรายได้เอาไปย่างขายกันแล้วทุกคนเนาะนะครับหนึ่งแชร์ของท่านได้บุญนะครับทุกคนนะลองดูนะครับลองดู